สำหรับกองเชียร์นะคะ สามารถซื้อพวงมาลัยเพื่อคล้องคอให้กับหนูน้อยนพมาศได้นะคะ ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ เราจะขายพวงมาลัยชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหนูน้อยนพมาศของเรานั่นเองค่ะ
อืม ยอด
สำหรับการจุดประทัดจุดพลุนะคะ ให้เด็กๆระมัดระวังนะคะ
สวยงามครับผม โอ้ ป่าเหมือดนะฮะ นี่ป่าเหมือด ไม่ห้ามเข้าเปล่าวะ เข้าไม่ได้ เสียดายเนาะ
สำหรับผู้ ผู้ทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมชมงานลอยกระทงของเรานะคะ สามารถอุดหนุนนะคะพ่อค้าแม่ขายของเราได้นะคะ วันนี้นะคะมีสินค้ามาจำหน่ายที่งานลอยกระทงของเรามากมายนะคะ สามารถไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าของเราได้นะคะ
สวยงามครับ นี่ป่าเหมือดนะครับ อย่าไปเก็บ ขออนุญาตนะครับ
ครับสำหรับจุดลอยกระทงของเรานะครับ ก็จะอยู่ อ่าณหน้าลานวัดเลยนะครับอ่าทางเทศบาลได้เตรียมไว้ให้นะครับ
สวยงามครับ
อย่าลืมนะคะ เช็คอินจุดลอยกระทงลานวัดป่าเหมือดของเราด้วยนะคะ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวสำหรับ
วัดป่าเหมือดนะครับลอยกระทง
ตำบลเวียงพังคำของเรานะคะ
สวยงามครับท่านผู้ชม ประจำปีสองห้าหกนะครับ สวยงาม สวยงาม ใหญ่เลย อ่า ในในวัดนะครับ โอ้ ยอด สวยงามครับ วัดป่าเหมือดนะครับ
ปัดที่สีปัดตั้งผ้าตัดของไทย
อา สวยงามจริง ๆ สวยงามจริง ๆ สวยงามจริง ไปไปไป นี้ลอยกระทงแล้วนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับชุดการแสดงนะคะ ถ้ามาถึงแล้ว สามารถลงทะเบียนได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ ชุดการแสดงนะคะ
นี่ลอยกันแล้วนะครับ ลอยกันแล้ว อืม
ขออนุญาตนะครับสำหรับการสัญจรนะครับการใช้รถการใช้ถนนนะครับ
คนเยอะเลย
เวลาจะข้าม
คนเยอะนะครับ
ก็ให้
วันนี้ก็คนเยอะ คนเยอะ
ดู รถซ้ายขวาด้วย
ป่าเหมือดนะครับ วัดป่าเหมือด
โดยที่งานหน้าวัดของเราครับมีประชากรเยอะๆนะครับ
ป่าเหมือด
เราต้องระวังถนนนะครับที่จะวิ่ง
ว้าว คนเยอะจริงๆ
ผ่านหน้าวัดของเราด้วยนะครับ
สำหรับการจุดประทัดนะคะ จุดพลุนะคะ
ทางเดินมันจะแคบหรือเปล่า หรือว่าคนเยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆเนาะให้เด็กๆจุดด้วยความระมัดระวังนะคะ
สวยงาม
ห่างไกลผู้คนนะคะ และให้ท่านระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ จับมือน้องๆไว้ด้วย เนื่องจากวันนี้นะคะ ผู้คนสัญจรมาท่องเที่ยวที่ลานหน้าลานวัดป่าเหมือดของเราเป็นเยอะมากเลยนะคะระวังเด็กๆนะคะให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ
สวยงาม ก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ
ค่ะและสำหรับการประกวดหนูน้อยนพมาศในวันนี้นะคะนอกจาก
ก็โล่งๆดีนะฮะแล้วแต่ใครชอบจุดตรงไหนเนาะ
คะแนนนะคะ ความสามารถพิเศษความสวยงามแล้วนะคะ
ก็ นี่
รางวัลพิเศษของเราก็มีอยู่นะคะ
สวยงาม
รางวัลพิเศษของเราก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ โดยรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ สามารถซื้อพวงมาลัยให้กับน้องๆโดยเราจะไม่เอาเงินในเป็นการตัดสินนะคะ
ของกินเนี่ย ได้
เป็นรางวัลพิเศษค่ะ สามารถซื้อพวงมาลัยได้ที่กองอำนวย
ของกินเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าที่ไหนนะ ของกินชาติพันธุ์เยอะไปหมดเลย
หนึ่งร้อยบาทนะคะ โดยรายได้จากการขายพวงมาลัยในครั้งนี้นะคะ
เยอะ
เราจะไปเป็นทุนการศึกษา
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
เด็กๆสู่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เทศบาลตำบลแม่สาย
ให้ช่อง Aekwananurak ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นทุนการศึกษาให้กับ นักเรียน
บ๊ายบาย
ของเราด้วยค่ะ สำหรับชุดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองของเรานะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ